ขอแทรกด้วยคลิปนี้เลยนะครับ ใครอยากได้โค้ดส่วนลด Shopee นะนี่กดสั่งซื้อผ่านวิดีโอนะครับ เพื่อนๆก็จะได้โค้ดส่วนลดนี่เจอแบบนี้กดเข้าไปครับปึ๊บกดเรียบร้อยนี่มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ บางครั้งมันก็ไม่ขึ้นนะ มันก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้ครับ เราก็แค่กดซื้อเลยฟึบกดเรียบร้อยนะครับ กดดูโค้ดนี่นี่โค้ดขึ้นแล้วกดซื้อใช้เรียบร้อยรอรับของ ใครสนใจชิ้นไหนก็สามารถกดซื้อในช่องได้เลยนะครับ
ใหญ่มาก นี่ อุ้ย ของแถมมาอีกแล้ว ของแถมเหมือนเดิม นี่ แล้วก็นี่นะครับ นาฬิการุ่น เอ็ม แปด นะกล่องเบามาก โอเคครับ มาถึงมือเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แท็บเล็ตที่หลายคนอยากให้ผมลองเล่นมากนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจุดเด่นเลยคือจอ AMOLED นะครับ แต่ใส่ซิมไม่ได้เหมือนเดิมนะ มันก็ไม่ได้ครบเครื่องกัน มันไม่มีรุ่นไหนที่ครบเครื่องอย่างที่หลายคนต้องการนะครับอืมมันก็ต้องแลกๆกันไปนะ อยากได้ใส่ซิมก็อาจจะสเปคต่ำลงจอ ไอ พี เอส ชิปไม่ได้แรงมาก อยากได้ชิปแรงก็เจอจอ ไอ พี เอส แต่ใส่ซิมไม่ได้นะ อยากได้จอสวยก็เจอใส่ซิมไม่ได้ อันนี้ชิปก็แรงอยู่แต่ไม่สุดนะครับประมาณนี้ บอกก่อนเลยนะ ตัวนี้คือใส่ซิมไม่ได้นะครับ Honor Pad GT Pro นะครับ นี่แล้วก็มี iMac ด้วยนะ คืออะไรเนี่ย น่าจะชูจุดเด่นเรื่องหน้าจอสวยมากๆนะครับฟืบ นี่ ว้าว มีปากกาแถมเหรอ ไม่น่าใช่นะ ถ้าแถมปากกานี่จะตะลึงมากมาครับ อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ เราก็จัดแท็บเล็ต Honor มาเลยเนาะอู้อุปกรณ์นี่มีหัวชาร์จนะครับ เป็น หกสิบหก วัตต์ Honor Super Charge นะครับ ตามนี้เก็บไว้ที่ชาร์จผมมันครอบจักรวาลนะครับ เสียบช่องไหนก็วิ่งเร็วนะปึ๊บ นี่ อันนี้คืออะไรเนี่ย นี่เป็น เอ่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นสายชาร์จ แล้วก็ แล้วก็สายชาร์จแค่นั้นแหละนี่ครับสายชาร์จนะ เป็น Type A to Type C นะครับ ไม่ใช่ Type C to Type C นะ เราก็ดูจากหัวชาร์จก็รู้เรื่องแล้วนะครับ ว่ายังไม่ใช่ C to C นะ โอเค ใส่ถูกหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไม่ถูกนะครับ โอเค แล้วก็เรื่อง packaging ของกล่องเนี่ย มันดูแบบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ เนี่ย มันดูแบบก๊องแก๊งไปนิดนึงนะ ดูกล่องนะ ดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ทุกคน นี่ใส่ซองมาให้ปึ๊บจอแบบใสๆเลยนะวิมีรอยด้วย รอยอะไรเนี่ยลบได้นะครับ ลบไม่ได้ก็น่าจะสวยนิดนึงนะ เปิดเครื่องตรงนี้นะครับ กดเลย อู้ดูลำโพง ลำโพงแบบเยอะ เปิดติดแล้วนะครับ Honor เดี๋ยวบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้เข้าไทยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถใช้งานประกันในไทยได้นะครับ ก็คือเสียก็ต้องดูแลตัวเองนะ สีด้านหลังมันเป็นแบบน้ำนะ น้ำใสๆขาวๆอะไรประมาณนี้นะครับอืมเนี่ยขาวขาวมากเลยนะ ดูดิ เวลากล้องผมมันเจอแสงขาวๆเนี่ย มันจะ drop แสงข้างๆลงนะครับอืมแล้วก็ตรงนี้ก็เขียนว่า iMac นะครับนี่ เท่ๆแบบนี้เลยตรงนี้ Honor แล้วก็กล้องนะครับ เหมือนจะมีอยู่กล้องเดียวนะ แล้วก็เป็นไฟแฟลชในตัว เอ ไอ Camera นะครับ ด้านบนก็เป็นลำโพงนะครับ แล้วก็ปุ่ม power ไม่น่าจะสแกนนิ้วได้ นี่ครับ แล้วก็ด้านนี้มีไมค์มา สอง ตัวเลยนะ ติดกันตรงนี้เลยนะครับ ด้านล่างก็เป็นลำโพงอีก สอง ตัวนะครับ เป็นลำโพง สี่ ตัวเนาะ โอ๊ย นั่นไง ไปโดนอีกแล้ว โอเคทุกคน โอ้โห เอาละ ภาษาอะไรวะเนี่ย กดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ คุณอยู่ในโหมด ผู้ช่วยอ่านนะครับ ผมก็เคยเข้าบน Xiaomi Pad นะ กดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ กดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ เคล็ดลับมันบอกตรงนี้นะ ปิดใช้งาน โหมดนี้คือใช้ สอง นิ้วกดหน้าจอค้างไว้อย่างน้อย สาม วิอ่ะ โอเค ปิดแล้วนะครับ นิ้วเราไปแตะหน้าจอนานเกินไปนะ มันเลยเข้าโหมดเมื่อกี้ เออ ผมก็งงมาก ไปครับ เลือกภาษาไทย ภูมิภาคไทยนะ อืม อันนี้ล็อกอินแบบด่วนก็ยังไม่ต้องก็ได้ ข้ามนะครับ มีสแกนหน้าแล้วก็รหัสผ่านธรรมดานะครับ ถัดไป ถัดไป ตั้งอุปกรณ์ใหม่ แล้วก็เอาเป็นอันนี้เลย โอ้ มาแล้ว อุ้ย จอแบบ อือหือ สวยมากๆนะครับทุกคนดูดิ จอแจ่มมากอะ แล้วก็เพิ่มแสงนะครับ โอ้โห อย่างสว่าง โอเคเลยนะครับ นี่มาครับ เดี๋ยวมาเล่าสเปคให้ฟังกันนะ ตัวนี้เนี่ย ห้าห้าห้า เลยนะครับ ก็คือน้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบห้า กรัมนะ มี สาม สีให้เลือกนะครับ สีที่ผมได้มาเนี่ย เป็นสีขาวนะ แต่ละสีก็หนักเท่าๆกันเลยนะครับ รองรับ stylus นะครับ หรือว่าปากกานะ แต่ดูแล้วมันไม่มีจุดให้แปะชาร์จนะครับ คิดว่าปากกาน่าจะต้องชาร์จแบบมีสายนะครับ น่าจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ แล้วก็ผมไม่ได้สั่งปากกามานะครับ ก็ไม่ได้มีตัวปากกามารีวิวนะครับ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอเป็น OLED นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะ ความสว่างเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย nit นะครับ ความละเอียดจะเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ สามพัน พิกเซลนะครับ ก็ประมาณ สาม เค เลยนะ ก็ถือว่าเป็นความละเอียดที่ปกตินะครับ ในแท็บเล็ตที่มันไซส์หน้าจอใหญ่แบบนี้นะครับ แต่ว่า panel หน้าจอเนี่ยมันคือ OLED นะครับ เป็นอะไรที่หลายคนเนี่ยต้องการนะครับสำหรับ panel หน้าจอตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Android สิบสี่ Magic โอ เอส แปด นะครับ ซี พี ยู จะเป็น Snapdragon แปด เอส Gen สาม นะ ถือว่าดีเลยนะครับ มันก็แรงชนพวก แปด Gen สอง อะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าแรงนะครับ จี พี ยู จะเป็น Adreno เจ็ดสามห้า นะ ความจุที่มีให้เลือกเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไปยัน ห้าร้อยสิบสอง เลยนะครับ แรมก็จะมีตั้งแต่แรม แปด ไปจนถึงแรม สิบหก เลยนะครับ มีให้เลือกนะ กล้องหลังนะครับ มีอยู่ตัวเดียวนะครับ เป็นเลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล ไม่มีกันสั่นใดๆนะครับ ถ่ายวิดีโอก็ สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้า เก้า ล้านพิกเซลนะครับ ลำโพงเนี่ยมีมา สี่ ตัวนะครับ แล้วก็จูนเสียงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ที่เขียนว่า iMac ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะ Wi-Fi ก็เป็น Wi-Fi หก ครับ Bluetooth ห้าจุดสาม เอ็น เอฟ ซี ไม่มีนะครับ ยู เอส บี ก็ สามจุดสอง Gen สอง นะครับ ต่อออกหน้าจอได้เนาะ แล้วก็เอาไว้เชื่อมต่อนู่นนี่นั่นก็ได้เช่นกันนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่ หมื่นห้าสิบ มิลลิแอมป์นะ กับชาร์จไว หกสิบหก วัตต์นะครับ สเปคคร่าวๆประมาณนี้เลย บลูทูธนะครับ แล้วก็นี่เครือข่ายมือถือ มีเครือข่ายมือถือมาจริงเหรอ การใช้ข้อมูล ไม่น่าใช่นะครับ เออ มันไม่ใช่ใส่ซิมได้นะครับ มันน่าจะเป็นของพวก Wi-Fi นะ แต่ทำไมตั้งชื่อว่าเครือข่ายมือถือ น่าจะเป็นของ Wi-Fi นะครับ Honor Connect นะครับ นี่ครับ การเชื่อมต่อเพิ่มเติมนะครับ จอแสดงผลอะไรพวกนี้นะ เนี่ยฉายภาพนะครับ ฟีเจอร์หน้าจอขนาดใหญ่ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะว่าคืออะไรนะครับ หน้าจอหลักแล้วก็สไตล์นะครับ ก็เป็นการปรับแต่งหน้าจอนะ รูปแบบการล็อกหน้าจอกดแกลเลอรี่นี่มีเหมือนกับตัว จี ที Pro เลยนะ ที่เป็นมือถือนะครับ อืม มันก็ โอ เอส เดียวกันแหละนะ นี่ก็ปรับแต่งอะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับ เนี่ยมีมาให้เราปรับเนาะ ปรับแต่งพวกวันที่อะไรก็ได้นะครับ ฟอนต์มีมาตรงนี้นะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนได้เนาะ เพราะว่าเป็นของจีนนะครับ อืมลายเซ็นหน้าจอสามารถเซ็นได้ด้วย การแสดงผลและความสว่างนะครับ ความสว่างตัวนี้ก็โอเคเลยนะ แล้วก็จอแสดงผลนี่ปรับได้นะครับว่าจะให้มันขนาดเป็นยังไงเนาะ อุณหภูมิสีความละเอียดอัจฉริยะ refresh rate หน้าจอนี่ไง ปรับเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ จะได้ลื่นๆ ตัวเพิ่มประสิทธิภาพวิดีโอนะ ก็เปิดได้นะครับเนี่ยแอปที่รองรับ อันนี้ยังไม่ได้โหลดแอปนะครับ เสียงล่ะเป็นยังไง เสียงมันจะแบบมือถือเลยไหม มือถือนี่คือเสียงอย่างดีเลยนะ แต่อันนี้อยู่ในแท็บเล็ตผมว่ามันก็น่าจะดีนะครับ โอเคเลยนะทุกคน ลำโพงนี่ลั่นมากนะครับ เดี๋ยวเปิดเทียบให้ดูกับ Xiaomi Pad เจ็ด Pro นะครับ ตอนรีวิวเนาะ เสียงการแจ้งเตือนนะ ลองฟังเสียงอื่นไหม การแจ้งเตือนและแท็บสถานะต่างๆนะครับ ก็จะมี Magic Capsule มาให้นะ เนี่ย เวลาเราแบบมีแจ้งเตือนอะไรพวกนี้ละมั้งนะครับ ไม่รู้ว่าการแจ้งเตือนมันจะเข้า Magic Capsule หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเป็นรอมจีนนะ จัดการแอปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอเปิด Google หน่อยไหม Google นี่พิมพ์ไป G O O R ต้องกดตรงนี้ G อ่ะเจอแล้ว กดเปิดไป แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ มีอะไรให้เปิดโหมดประสิทธิภาพ ก็เปิดได้นะ อ่า โอ้โห มีเสียงด้วยนะครับ เปิดได้นะครับ มีมาให้ในแท็บเล็ตนะ แสดงเปอร์เซ็นต์แบตนี่ ที่เก็บข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แรม แปด นะ ไม่ใช่ตัวแรม สิบสอง รอม สองห้าหก นะครับ อัปเดตนะครับ มีอัปเดตไหม นี่ดูตรงนี้เป็น Magic โอ เอส แปด นะครับ Android สิบสี่ นะ การอัปเดตนี่ผมไม่รู้เลยนะครับว่าอัปเดตได้ถึงไหนนะครับ เดี๋ยวลองกดอัพดูก่อนไหม เผื่อ Android สิบห้า มาแล้ว Magic โอ เอส เก้า ก็อาจจะมา นี่ อุ๊ย น่าจะมาแล้วเนี่ย สามจุดเก้าเก้า นะครับ นี่การเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย อ่ะ ผมอัปเดตก่อนเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ผมไปโหลดแอปมาครบถ้วนเท่าที่เราจะใช้นะครับ ผมก็โหลดมาเรียบร้อยนะ อันดับแรกนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าการลง เอ พี เค เนี่ย มันแปลกๆนะครับ มันเหมือนจะยากนะ มันเข้าไปแบบ อ่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะสำหรับการลง Play Store นะครับ ผมจะเข้าไปเช็คใน App Market นี่ เข้ามาในนี้ผมก็ search ไปเลย Google G O O G L E เนี่ย คือมันหมุนนานมากๆนะครับ ผมคิดว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวแอปเนี่ย เนี่ยแล้วมันก็ไม่เจอนะ เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันอยู่ที่จีนนะครับ มันก็เลยแบบเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ ทางที่สองผมก็เลยจะไปโหลด เอ พี เค จากแอปเบราว์เซอร์นะครับนะเราก็พิมพ์มา Google Play Store ตามด้วย เอ พี เค อืม มันก็เป็นเบราว์เซอร์ของจีนนะครับ คือจีนโดนบล็อก Google เราก็เข้าไปแล้วก็ค้นหาไม่เจอ แต่ถ้าพิมพ์ ยู อาร์ แอล ไปเนี่ยคิดว่าเจอนะครับ แต่วิธีนั้นตอน หนึ่ง ชั่วโมงที่แล้วผมไม่ได้ลองนะครับ ผมก็เลยไปโหลด เอ พี เค มาจากในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ส่งไฟล์นะครับผ่านแฟลชไดรฟ์เข้ามาในตัวนี้อ่ะเนี่ยผมกดมันขึ้นแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าโหลดผิดตัวหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยใช้ Honor Share นะครับ นี่ตัวนี้เลยแชร์มาจาก Honor จี ที Pro นะครับ ก็ติดตั้งได้นะสำหรับ Play Store นะครับ แล้วก็พอผมเข้าไปใน Play Store เนี่ยมันก็ขึ้นเหมือนไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็พยายามเข้าออกเข้าออกอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด รอบเลยนะครับ มันก็ล็อกอินได้เรียบร้อยปกติดีแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเยอะมากมายนะครับ แต่ก็มีเพิ่มมานะ มันจะเป็นการแนะนำนะครับสำหรับ Magic โอ เอส ที่ เก้า นะครับ จะแนะนำตอนที่เราติดตั้ง โอ เอส นั้นครั้งแรกๆเลยนะครับ มันก็จะสอนแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ นี่ครับ ล้านสี่นะ เยอะมากนะครับทุกคนสำหรับ แปด เอส Gen สาม นะ ความร้อนก็ประมาณ สี่สิบ นะครับ ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่ แล้วก็ Geekbench เหมือนจะยังไม่ได้ bench นะ นั่นไงว่าแล้ว โอเค ยังไม่ได้ bench นะครับ เอาไว้ดูในคลิปเล่นเกมแล้วกัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็น Honor จี ที Pro นะครับ Honor เนี่ยก็มีหลายตัวแล้วนะครับสำหรับตัวที่เป็นแท็บเล็ตนะ แต่ว่าตัวที่มันสเปคแรงๆแบบนี้เนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกเลย โอเคนะ อันนี้ก็เป็นหน้า Launcher ต่างๆนะครับ ก็จะมีแอปแถมนะครับ เราก็กดลบไปเลย นี่ อันนี้เหมือนจะเป็นแอปที่ได้รับความนิยมนะครับ เราก็ลบไปทั้งอันนี้เลยนี่แอปแนะนำนะครับ เป็นแอปที่มันติดเครื่องมาเนาะ ลบได้นะครับ กล้องดูแล้วก็เฉยๆนะครับ ถ่ายได้นะอ่าซูมได้สูงสุด สิบ เอ็กซ์ นะครับ กล้องมันก็ไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายนะ แต่กล้องหลังนี่มัน สี่ เค ได้นะครับ สามสิบ เฟรมเนาะ กล้องหน้าก็เป็น Full เอช ดี นะครับ กล้องหน้าก็เป็น สี่ เค โอ้ ในสเปคมันเขียน Full เอช ดี นะ อ่า เป็น สี่ เค สามสิบ นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ดู YouTube เลยนะ ผมอยากรู้ว่าจอ OLED เนี่ย มันจะแจ๋วสักขนาดไหน ขอเป็นคลิปนี้เลย ตั้งเป็น สี่ เค เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับ อ่ะ ปรับเป็น เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับ รอยนิ้วมืออาจจะเยอะนิดนึง ปึ๊บ ดูดิ โห สวยมากแบบดำสนิทอะนะ อ่าแต่ว่ามันสะท้อนไฟนะครับ มันเห็นหน้าผม อ่า เดี๋ยวผมนี่วางอยู่นานแล้ว มา โอเค ความสว่างผมจะเอาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทั้งสองตัวเลย ผมจะเอียงให้ดูแบบนี้นะครับ ลายนิ้วมือเยอะมาก เอาละ ผมน่าจะต้องถือให้ดูแบบนี้ อืม นี่ครับ เทียบกันแบบนี้เลยนะ ด้านขวาคือ Honor นะครับ ด้านซ้ายคือ Xiaomi Pad โอ้โห ดู Honor นี่แบบสุดอะอืม Honor นี่คือสีแบบสดมากนะครับ โอ้โห อันนี้คือเราเทียบแบบถือให้ดูเฉยๆนะ อ่ะ วางอย่างนี้ดีไหม มันเล็กไปนะครับเนี่ย กล้อง ดู เนี่ย ดูดิ ดูความดำนะครับ Xiaomi Pad มันยังมีแบบดำไม่สนิทนะ อืม ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอดูเสียงก่อนนะครับว่ามีอะไรให้ปรับแต่งหรือเปล่า เอฟเฟกต์และคุณภาพนี่ อู้ มีอย่างนี้ด้วย มี Honor Sound ตามตำแหน่ง แล้วก็ Honor Studio นะครับ อ่า เสียงมันก็จะดังซ้ายขวา แต่ถ้าเป็นแบบนี้ นี่ รอบทิศทางมิติน่าจะดีขึ้น คิดว่านะครับ โอ้โห แล้วก็มี เอ ไอ อัตโนมัติ มาตรฐาน เสียงร้อง เพลง เกม สาม ดี ที่สมจริง โอ้โห คือระบบเสียงนี่ Honor เน้นมากๆนะครับ มีเสียงสำหรับเกม สำหรับเปิดเพลง อ่ะ ผมจะเปิดเพลงนะ เอาเป็นแบบนี้ดีกว่า นี่ สนับสนุนทางเทคนิคโดย iMac โอเค อืม อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
โอเคครับ หลังจากที่ผมฟังแล้วนะ เสียงดีมากๆนะครับ แล้วก็ลองเปิดสุดเสียงไม่แตกนะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้าจอแล้วก็เสียงลำโพงนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องเปิด สอง จอไหมอ่ะลองดูนะครับ อันนี้เหมือนจะไม่ได้ล็อกอินไว้ด้วย มันจะไม่มีจุด สาม จุด แต่ว่ามันมีอันนี้นะ นี่ อุ้ย นี่เลย นี่ อ่า เป็นหน้าต่างลอยนะครับ แล้วก็ขยับได้เนาะอืม อ่ะ แล้วก็ลากได้นะครับ แบบนี้ การแบ่งหน้าจอทำได้ไหม อ๋อ เหมือนว่ามันจะต้องกดเข้าไปก่อนนะ เนี่ย สมมติมันเล็กแล้ว เราต้องกดทีหนึ่งปึ๊บ มันก็จะขยาย แล้วเราถึงจะปรับได้นะครับ เนี่ย วิธีการแบ่งหน้าจอนะครับ เดี๋ยวลองทำดูเนาะ เอาเป็นลายแล้วกัน ปึ๊บ ลากลงมา ปึ๊บ นี่ แล้วก็ทำไง นี่ มีแบบนี้ กดอันนี้ แล้วก็เอาเป็นลาย ฟึบ ก็เป็นการแบ่งหน้าจอนะ แล้วก็สลับได้ แล้วก็บันทึกไว้ด้วยนะครับ บันทึกไว้ได้นะ คืออันเนี้ยสมมุติว่าเราอยากเข้าเลยก็กดปึ๊บ เนี่ย มันบันทึกไว้บนหน้าจอแล้วนะครับ แล้วก็ปรับ อืม ปรับได้ค่อนข้างอิสระเลยนะครับ อ่า โอเคนะ ไม่มีอะไรแล้วนะ จุดเด่นเลยคือจอ ลำโพง ชิปนะครับ no SIM card นะครับ ใส่ซิมไม่ได้ แล้วก็เพิ่ม micro เอส ดี card ก็ไม่ได้เช่นกันนะครับ กล้องหน้าก็เป็น สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหลังก็ถ่าย สี่ เค สามสิบ เฟรมได้นะ แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ พวกชิปคุมแบตเตอรี่เนี่ยไม่มีนะครับในตัวนี้นะ ดูจากตรงนี้ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ กับการแกะกล่องแล้วก็ลองเล่นแบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีคลิปสอนลงพวก Google อะไรพวกนี้นะสำหรับ Honor ที่เป็นรอมจีนแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่นเกมให้ดูกันนะครับ ใครอยากสั่งก็แปะพิกัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบดูหนัง อยากได้ลำโพงดีๆ จอสวยๆ จอ OLED ตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าในเรทราคานี้ผมก็เห็นแต่ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย